จะพาไปที่เช็คอินที่นี่
อ่า
Cook and Cop ครับ Cook and Cop ฟังให้ดีนะคำว่าคุกเนี่ยหลายๆคนบอกว่าโหขยะแต่ไม่เอาอ่ะจะไม่อยากเฉียดก็ไปหรอก
อ๋อ
มาชวนอะไรไปคงไปคุกอะไรอย่างงี้
อะไรแบบนี้
แต่ไม่ใช่คุกที่นี่แน่ๆไม่ใช่คุกที่บ้านโคกมะตูมอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์แน่ๆนะจ๊ะเพราะที่นี่อะไรรู้ไหมคุณได้รับการยกย่องนะแป้ง
ค่ะ อืม
ยกระดับให้เป็นเรือนจำแห่งการท่องเที่ยวต้นแบบครับ
ค่ะโอ้ย
น่าไปครับคุณบอกเลยว่าน่าไปพื้นที่
น่าไป
20 ไร่ด้านหน้าเนี่ยนะเขาได้รับการพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์
อืม ค่ะ อืม
นะครับทำให้ Cook and Cop at โคกมะตูมเนี่ยกลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ถ้าใครไม่ไปบอกเชยเลย
ค่ะ อ๋อ เชยเลยต้องไปตำนะต้อง
แล้วไปถึงใช่
โอ้
ไปเลยนะฮะเขามีไว้พร้อมรับนักท่องเที่ยวสายคาเฟ่ที่รักธรรมชาติด้วยครับคุณแม่คุณพ่อ
ค่ะ อืม
ไม่ได้น่ากลัวนะภาพเรือนจำภาพคุกอ่ะมันก็จะอยู่ในหัวเราใช่ป่ะแต่พอไปที่นี่บอกเนี่ยเหรอคุกนี่เหรอเรือนจำเปลี่ยนไปเลยครับเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอาหารรสเด็ดไว้ต้อนรับด้วยคุณ
อืม ใช่ใช่ อืม เออเปลี่ยนไปเลย แล้วบรรยากาศดีด้วยนะเนี่ย
ใช่คุณเห็นกังหันแบบนี้เพราะฉะนั้นอาหารสายฝอก็ต้องมีสเต็กหมูของเขาขึ้นชื่อมากๆเลยที่นี่ฮะ
ใช่ใช่ เออ ล้อเหรอ
อร่อยมากแป้ง
อุ้ยสีน่ากินจังเลย
เขาการันตีมาเลยฮะว่าสเต็กหมูที่นี่นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆน้ำสเต็กอร่อยมาก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยส้มตำก็มีและเครื่องดื่มก็มี
อุ้ย เมนูเขาเยอะเนาะ
เมนูเยอะแยะมากมายเลยครับนะต้อนรับนักท่องเที่ยวครับคุณยังไม่เท่านั้นนะคุณไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่อยากได้ยินแต่แค่เสียงน้ำตกที่ได้ยินนะครับ
อืม ค่ะ
มีเสียงเพลงด้วยนะอยากฟังเพลงก็มี
อ่า
นะฮะมีผู้ต้องขังเสียงดีคอยนี่เป็นแบบนี้ <laughs> ร้องเพลงกันจ้า
ดีเลยอ่ะเพลินนะอืม
คอยขับกล่อมหรือว่าอยากร้องเองเชิญ
ค่ะ
ไม่หวงไมค์
อืม
คุณแย่งไมค์ได้เลยฮะผู้บอกว่ามีไว้บริการหมดเลย
จริงเหรอ
จริง
ทำไงดีอะบ้าไม้ซะด้วยอะ
<laughs>
<laughs> ถ้าไปปั๊บร้องไม่หยุดเลยนะ
ไม่ได้ลูก
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะข้างๆมองหน้า
อ๋อเหรอ
หนูต้องแบ่งเขาบ้าง
ได้ค่ะได้
และเขามีนักร้องประจำอยู่แล้วก็อย่าไปแย่งอาชีพเขาไปแล้วก็น่าจะให้ทิปให้อะไรได้เนาะได้อยู่แล้วล่ะนะครับอยากนั่งซุ้มไหนนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับมีให้เลือกหลากหลายคุณแต่เห็นชื่อซุ้มแล้วไม่ต้องตกใจ
อ๋ อ ได้ได้เนาะ ค่ะ
มีทั้งซุ้มขังเดี่ยว
อ่าไม่มีคำบรรยายข้างล่างด้วยนะพ่อ
<laughs> มีด้วยมีคำบรรยายบอกว่าซุ้มฝากขัง
นี่ไง
นี่นะครับ
เออ
เลือกเอา
ค่ะ
นะคุณ ซุ้มขังรวม
เออ <laughs> อยากอยู่ซุ้มไหนก็ไปนั่งซุ้มนั้น
เอาตามสบายใจเลยครับตอนนี้นะถ่ายเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกกัน
อืม อืมอืม
นะครับเจตนาแบบตั้งใจนะครับหวังให้เป็นคติเตือนใจด้วยแต่ละซุ้มเขาก็จะมีคำบรรยายเอาไว้นะว่าที่มาที่ไปทำไมต้องเป็นซุ้มขังเดี่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ อืมอืม
คุณหรือว่าอยากถ่ายภาพนะทำทะเบียนประวัติคดีสุดแปลก
หรอเขาก็มีหรอนี่ไง
ไปเลย
อะไรอ่ะคนติดคุกคดีโสดนานเกินไปอุ้ยตายแล้ว
พวกเราไปซ้อมกันไว้มั่งก็ดีนะ
มี เออเหรอ แล้วก็ถืออย่างนี้ไว้
ซ้อมๆกันไปบ้าง
นี่ไง
นี่นะฮะเป็นแบบนี้อยากถ่ายภาพทำทะเบียนประวัติคดีสุดแปลกก็จัดได้
คดีแก้มอ้วนแก้มอ้วนอุ้ยน่ารัก
มีข้อหาโสดนานเกินไปนะแก้มอ้วนนู่นนี่นั่นนะครับ
ใช่
ผ่านไปบุรีรัมย์นะครับแวะไปเช็คอินได้เลยนะคุณเปิดทุกวันเลยนะครับ
บรรยากาศดีจริงๆนะ
จ้าคุกแอนด์คอป
ใช่เลยค่ะไปกันต่อ
ไปชิมของอร่อยกันต่อครับแล้วก็ชมกังหันลมกันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คอินกันครับ หลายๆคนใช่ป่ะวันหยุดแบบนี้นะก็ยังหาที่เช็คอินกันไม่ได้นะครับลองไปดูสไตล์มินิมอลนะครับวิวดีที่โคราชนี่เองคุณ
ค่ะ ค่ะ
โคราชก็มีตั้งหลายสถานที่เนาะตอนนี้ให้เช็คอินเนาะเขายงเขาใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแต่ที่นี่นะฮะกังหันลมนับร้อยตัวเห็นโดดเด่นเป็นสง่าอย่างนี้มาแต่ไกลเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามาถึงแล้วจ้ามาถึงร้านแล้วร้านนี้มีชื่อว่าเลอบัวคาเฟ่
ใช่ใช่ นี
นะครับ
่
อยู่ที่บ้านน้อยอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนั่งรับลมชมวิวไปแบบนี้นะครับสวยงามไหมล่ะคุณนี่บอกแล้วว่าที่ตรงนี้นะเขามีไว้เพื่อชิลๆใช่ลูกนะครับไปจิกไปชิลกันได้เลยคุณ
ค่ะ สวยมาก ชิล ค่ะ
วสิ
วพร
วพร
ค่ะ
นะครับ หรือคุณไม่ใช่หรือสิและ
และ
คุณวรรณพร
ค่ะบัวหลวงงาม
บัวหลวงงามสองพี่น้องเจ้าของร้านเขาบอกว่าชอบทำอาหารและงานบริการที่สำคัญเนี่ยนะครับอยากกลับมาอยู่กับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำนำเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยนะครับมาลงทุนเปิดร้านบนพื้นที่5ไร่คุณ
ใช่เลยนะคะ
นะฮะ เริ่มทำจากเค้กขายก่อนเนาะขายฝึกมาจาก YouTube ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มาปรับเป็นสูตรของตัวเองนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะเพิ่มเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหลายอย่างตามมา
Signature ของร้านนะคะ เขาก็จะมีสปาเกตตี้ครีมไข่กุ้งแบบนี้เลยไข่กุ้งเน้นๆไปเลยจ้า เท่านั้นยังไม่พอยังมีสเต็กหมูนะคะ สเต็กหมูของเขาเนี่ยก็จะเป็นสูตรหมักพิเศษและที่เราเห็นนี่ก็คือข้าวแกงกะหรี่หมูทอด ที่ตอนนี้นะ 3 เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าขายดีของทางร้านมากๆเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอกินข้าวแล้วมันก็ต้องกินหวานไหมต้องต่อด้วยเค้กหน่อยนะคะ เค้กแล้วก็เครื่องดื่ม แต่ที่ห้ามพลาดเลยของเขาก็คือกาแฟเรอบัว เพราะว่ามันหอมกลิ่นดอกบัวมากๆเลย ถ้าไปโคราชนะคะ สามารถแวะเช็คอินกันได้เลยนะคะ หรือเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ค่ะ เลอบัวคาเฟ่นั่นเองค่ะ